ไปมาเนี่ยอ่ะฮะ
ไปไหนอะแม่
ไปไหนอ่ะ
แล้วเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยอ่ะ
ทำไมแม่ ทำไม
แม่
แม่จะไปตรงไหน
เออ
อ่าแม่จะยืนตรงนี้เราแม่จะบอกอ่าเดี๋ยวแม่มายืนตรงนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวหนูจะไปทางนู้นแม่
อันนี้ทางนู้น
อ่า
อ๋อ
นะพอลูกอยู่ทางนู้นแม่ก็ไปทางนั้น
แม่หนูจะไปทางแม่ แม่เล่นอะไร
แม่อยากให้ลูกอารมณ์ดี
อื
นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพิเศษวันเปิดเรียนวันแรก
ม ทำไมแม่ ถูกต้อง
ที่สำคัญแม่จะพาลูกสองคนมามอบตัวกับโรงเรียน
เอ้ย
กับคุณครูให้ดูแล
นี่ดีนะแม่พาหนูมามอบที่โรงเรียน
เออ
ถ้าพาหนูไปมอบที่วัดนี่หนูไม่มาเด็ดขาดเลย
ทำไมอ่ะ
ตัดหางปล่อยวัดไงบ้า
แม่ไม่พาไป แม่ไม่พาไป
ไม่เอาไม่เอาไม่คุยนี่ใครเนี่ย
แม่จะพาไปคนเดียว
นี่ใคร
อันนี้ไงอันนี้เอาเอาเอา
อะ
จับน้องไม่ได้หรือไง
อะไรนะ
น้องสาว
น้องสาว
ตกใจกัน
หนูมีน้องสาวหน้าตาแบบนี้เหรอแม่
มีไงก็ตอนแรกก็แยกกันเรียนเนี่ยตอนเนี้ยมาเรียนมัธยมแล้วก็พาลูกมาอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ฮะ นี่ตอนเขาเกิดมามีอะไรไปตำหน้าเขาหรือเปล่าแม่
มันคลอดเนี่ยตอนแรกอะแม่เบ่งแรงไปนิดมันพุ่งเข้าหนูเสาไฟฟ้า
นี่ แม่แม่ก็พูดไป
เหรอ น้องสาว
น้องสาว
น้องสาวเรา
น้องสาวเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
เอ้า
มาเปิดอะไรเขาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็น้องไง
ก็น้องไง
อืมน้องคน
แม่อยากเห็นคุณครูจังเลยเนี่ย
เนี่ย เนี่ยวันนี้เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดค่าเทอมแพงที่สุดนะลูก
เหรอ
เนี่ยที่เราได้มีฐานะร่ำรวยอย่างนี้เพราะอย่างเดียวเอง
อะไรแม่
มัน
เอ้านี่แม่ปลูกข้าวตอนนั้นเราก็รวยดีแล้วนี่
เออ
เออมันดีกว่า
มามามาแม่มาปลูกมันอีกแล้ว
ใช่ปลูกมันแม่ก็เลยชอบมัน
จริงเหรอแล้วข้าวเหรอข้าวที่เราปลูกอ่ะ
แม่ไม่ต้องร่วงข้าวปลูกมันก็ดีอยู่แล้วแล้วก็นี่มันยังได้ผลผลิตดี
แม่มาลงมันอีกโอ้ยแม่นี่เราไม่รู้จะรวยยังไงแล้วเนาะ
ต่อเลย โอ้โหรวยแล้วอยากฝากลูกโรงเรียนดีๆตั้งใจเรียนจะได้เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นใหญ่โตมโหฬารไปนะลูกนะ
โอ้ดีดีดี อ๋อ
High Tech School
โอ้
สำหรับคนระดับสูง
นี่
แค่ครูมานี่ครูนี่คัดนะ
ปลูกมันแท้ๆเลยนะเนี่ย
ทำไม
รวยขนาดนี้เลยเหรอ
เออรวยขนาดนี้ขนาดคุณครูนี่คัดมาขี้เหร่เขาไม่เอามาเป็นครู
ทำไมอะแม่
ฮะ
อ้าวก็ต้องรอด้วยฉลาดด้วยคุณครูนะ
โอ้ ว้ายถูกใจอยู่เลยอะ
เออคุณครูมารับแล้วจะมามอบตัวแล้วค่ะ
คุณครูนะแม่นะขึ้นปหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม ก็ต้องก็ต้องทำความเคารพคุณครูนะคะอ่ะสวัสดีพร้อมกันสวัสดีครับคุณครู
ไหน สวัสดีครับคุณครู
อืมสวัสดีสวัสดีอย่างนี้นะอย่างนี้นะลูกไม่เอานะคะ อันนี้คุณครูมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
โอ้โห
ฝากลูกๆด้วยนะคะอืม
ครับ
ครูหล่อจังเลยแม่
โอ้ย
ตายตา
อุ้ยอย่าเพิ่งเป็นกระเทยนะลูก
ย
อ้าวมาจากไหนกันครับ
อูมาจากอ่าหมู่บ้านโคกเจริญ
จากบ้าน
อื
เนี่ยบ้านนอกแต่ว่ารวย
ม
รวยรวย
ครับ
เงินค่าเทอมเป็นกี่หมื่นกี่แสนนี่เก็บมาเลยเพราะลูกฉันจะมาส่งเรียนเต็มที่
อื้อหือคุณแม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่นี่เนี่ย
ถูกต้อง
ค่าเทอมแพงมากๆ
โอ้ยกระจอกแบบอย่าไปพูดเรื่องเงิน
รู้
เรารู้กันแล้วใช่ไหมครับกฎกติกาที่จะเข้ามาเรียนโรงเรียนนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เข้าป หนึ่ง แล้วนะลูกเนาะ
โอ
ใช่
นะ
้
ก่อนอื่นครูก็ต้องสัมภาษณ์นะครับว่านักเรียนเนี่ยสามารถตอบคำถามได้ไหมถ้าตอบ
อันนี้
อืม
ไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถรับได้เพราะว่าเด็กจะไม่มีความรู้ความสามารถเราก็ต้องทดส้อบกันนิดนึง
โอ สั่งสอนมาอย่างดีแล้ว
อันดับแรกถามก่อน
ได้เลยแม่
ถามมาเลยค่ะคุณครู
อ่านั่นนั่นนั่นมองเห็นไหมฮะ
อะไร เห็นเห็น
อ่า
อะไร
คำถามมีอยู่ว่า ดวงอาทิตย์กับเชียงใหม่
โอ้
ที่ไหนไกลกว่ากันอ่า
เฮ้ยแม่
ฮะ
ปัญหาเนี้ยทำไมคุณครูกล้าเล่นกับเราเนี่ย
อ่า
โอ้
อ้าว
นี่
พระอาทิตย์ไกลกว่าแน่นอน
ถูกต้อง
อาทิตย์ไกลกว่า
อืม
อืม
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ผิด
นะเอ้าปิดได้ไงก็เนี่ย
เอ้า
เออ
พระอาทิตย์เนี่ย
เรามองเห็นพระอาทิตย์ไหม
เห็น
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 กลมไหม
กลม
โอ้
อืม
ใหญ่ไหม
ใหญ่สิ
เฮ้ย
อืม
ถ้าอยู่ใกล้มันต้องใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยใหญ่ไหม
ใหญ่
อ่าเชียงใหม่เห็นไหม
ไม่เห็นน่ะ
อ่ะ อะไรอยู่ใกล้กว่ากัน
เชียงใหม่เยอะ ทำไมคุณครูเล่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเชียงใหม่มองเห็นไหมก็มันจะไม่เห็นได้ไงอะพระอาทิตย์มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็เห็นนะดิ
เออ เออ
คุณครูอะไรที่มันใกล้ๆตาหน่อยสิคุณครูเล่นยากอะ
คำถามใกล้ตาใช่ไหมฮะ
ใกล้ตา
ขนตาเรามีกี่เส้น
คน
โอ้ใกล้จริงด้วยลูก
คุณครูนี่ทำไมเล่นขนาดเนี้ย
ใกล้ตายจริงๆด้วย
ใครจะไม่รู้ว่าขนมีกี่เส้นไม่เคยนับ
อืม
เออ
ตอบได้ไหม
ไม่ได้มันไม่เคยนับเนี่ยมองไม่เห็นไงนะเนี่ย
อืมมอง
มีสองเส้น
สองเส้นยังไงคุณครู
เส้นยาวกับเส้นสั้น
เส้นยาวกับเส้นสั้น ทำไมแม่ทำไมลูกเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมอ่ะ
อันนี้ข้อยกเว้นนะ ไม่รวมเส้นที่หลุดไปแล้ว
ไม่รวมเส้นที่หลุดด้วย
อืม อันนั้นเส้นตกลูก
นี่เข้ามาสิอีปีศาจ
นี่
เออ
ครู
ครับ
เออ
หนูอยากถามครูอะ
ว่ามาเลย
อะไรเอ่ย
นี่จบอะไรรู้ไม่ได้จบอะไรมารู้
จบอะไรคะ
โอ้จบนอกจาก Stand up for
อะไรนะ
Stand up for
เขามีแต่ออฟฟอร์ดไม่เหรอแปล
แปล
เอาเอาสำเนียงบ้านเขา
รวมๆกัน
อ๋อรวมๆ
อืม
อยากถามครูหน่อย
ถามว่า
อะไรเอ่ย
อืม
ข้างล่างมัน
อืม
ข้างบนเหนื่อย ข้างล่างมันข้างบนเหนื่อย
เป็นยังไงเป็นยังไงแม่
นั่ นลูกฉันลูกฉันลูกฉัน ข้างล่างมันข้างบนเหนื่อย
เอส เอส เอสนี่
ลูกฉัน
ข้างล่างมัน เอสเอส
ตอบตอบได้ไหม
ตอบได้เปล่า
ตอบตอบไม่ได้เฉลยลูก
ตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้
เฉลย
อะไรลูก
คนขุดมัน
ว้ายยังไงยังไงคุณคุณมันยังไง
คนขุดมันมันมันอยู่ข้างล่างคน
มันอยู่ข้างล่าง
อืม
ขุดก็เหนื่อย
เหนื่อย
ว้ายไม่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 โอ้โห
ไอ้อีกคำถามลูก
อ่ะ
อะ อะไรเอ่ยข้างบนมันข้างล่างเหนื่อย
อะไรเอ่ย
ว้ายข้างล่างเหนื่อยเอสเอสเอส
ตอบได้ไหมตอบได้ไหม
คนคนขุดมันก็ข้างล่างเหนื่อย
เอสเอส
ตอบไม่ได้เฉลยเลยลูก
เฉลย
เฉลย
เออ
คนแบกมัน
เพราะว่ามันอยู่ข้างบนข้างล่ งเหนื่อยว้าว
เหนื่อย
อืม
อย่างนี้เราได้ที่หนึ่งแน่ๆเออ
อันนี้ครูยอม
เออครูจะถามอะไรไหม
อ่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนเนี้ย ถ้ามาเรียนแล้วเนี่ยต้องมีตังค์จ่ายค่าเทอมนะครับ
โอ้ไม่ต้องพูดถึง
แม่บอกไปว่าหนูสอบเก่งแค่ไหน ที่ขึ้นมาตั้งแต่อนุบาล
อืม
อืม
ถ้าคุณครูให้หนูตกนะ
อืม
บอกตรงๆว่ามีคติประจำใจ
ว่า
คือ
สอบตกพกมีดน้อยไล่แทงครู
โอ้โห
สอบได้เสียงใสเหมือนไก่โอ
อืม
รู้ว่าตกแม่งแทงแม่งให้ตายเลยครู
อย่าเพิ่งจะติดคุกก่อนลูก
ทำไมแม่
เออถามบอกแม่ก่อน
นี่อนุบาลหนูก็ไล่แทงครูนะ
โอ้ยอย่าเพิ่งแทงครู
แทงตั้งแต่ปหนึ่งแล้วนี่ครูนั่งอยู่นี่พื้นกระดานไปรูๆหนูเอาไม้แทงข้างล่างเลย
เออ ไม่ต้องแทง โอ้แต่อันนั้นไม่ใช่แทงอย่างนั้นแล้วลูก
แทงเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเออเออครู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 ทำอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้นักเรียน เออ
อะไรเนี่ย
ครู
มีคนกดไลค์
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ครูขึ้นกดไลค์
โอ้โห
ครูเล่นไลน์
โอ้โห
นักเรียน
ทำไม
ทำไม
ลูกๆย้ายโรงเรียน
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกัน
เอา
ทำไมอ่ะ
ย้ายเนี่ยครูมาเล่นไลน์อะไรเนี่ย
แป๊บนึง
เสียเวลาในการสอนนักเรียนเนี่ย
แป๊บนึง
ไม่ใช่เลย
ส่งติ๊กเกอร์แป๊บส่งติ๊กเกอร์
รู้เนี่ย ส่งติ๊กเกอร์ด้วย
ก็จริง
แม่
อะไร
เราไปขุดมันเหมือนเดิมเลย
เอาเงินไปให้โรงเรียนอื่นดีกว่าต้องมีเวลาสอนเนี่ยไปไปลูกจะพาไปขุดมันพาลูกไปปลูกมัน
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสองร้อยไลค์ละสองร้อยไลค์
ขายมัน
สองร้อยไลค์ ครูมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เลยเหรอแม่
โอ้โหสองร้อยขนาดนั้นเหรอ
อืม
โอ้ไปดูที่แม่กี่พันไร่ก็ไม่รู้
ไล่
ก็พันไร่ไร่มันไร่มัน
ไล่มันไล่มัน
ไม่ใช่ไร่ไปไปไป
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ครูโมแต่ไม่สอนแล้วเราก็กลับบ้านไปเปลี่ยนโรงเรียนลูก
เปลี่ยนโรงเรียนดีกว่าแม่
เออไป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 ปลูกมัน
ไปลงทุนอย่างอื่นต่ออันนี้มันเราก็รวยอยู่แล้วไม่ต้องเรียนละ
เดี๋ยวไปลงกุ้งอีก
ลงกุ้งอีก ไปเถอะไปเถอะ
ไปแล้วไป
โอ้ตายแล้ว
ไม่น่าไม่น่ามาเลย
สองร้อยกว่าไลค์แล้ว
เออ